ริเยนะ ทุกขมะเชติ บุคคล จะล่วงความทุกข์ได้ เพราะความเพียร ก็ขอเจริญพร คุณโยม ผู้มีความสนใจ ในการปฏิบัติธรรม ตามแนวสติปัฏฐานสี่ ซึ่งทางวัดบ้านกลางวิปัสสนา ถนนนิมิตใหม่ สามสิบหก แขวงสามวาตะวันออกเขตของสามวากรุงเทพ ก็ได้จัดให้มีการ ปฏิบัติธรรม ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ตลอดทั้งปี และในช่วงเดือน กุมภาพันธ์ ซึ่งโครงการ วิปัสสนารุ่นหก ทางวัดบ้านกลางนี้ ก็จะจัดให้มีการปฏิบัติเพื่อเปิดโอกาส ให้คุณโยม ผู้มีความสนใจ แสวงหา สัจธรรมความเป็นจริง และศึกษาชีวิตของตนเอง มีสติ สัพพัญญะ อยู่ในกายในใจปัจจุบัน เพื่อให้เกิดความสุข และเป็นเสบียงบุญ เสบียงทางปัญญาเรียกว่าอริยทรัพย์ เมื่อเรามีโอกาส ร่างกายของเราแข็งแรง ควรรีบเร่ง ปฏิบัติ ขัดเกลาจิตใจของตนเอง ให้อยู่ดีมีสุข และก็ทำให้ชีวิตของเรา เกิดปัญญา พัฒนาคุณภาพชีวิต ให้มีความเจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ในโอกาสดีๆอย่างนี้ ซึ่งวัดบ้านกลางนี้ ก็เป็นสถานที่ สัปปายะ ในการปฏิบัติ มีกุฏิ อาหาร น้ำบริการพุทธบริษัท อุบาสกอุบาสิกา พระภิกษุ สมณเณร อาตมาพระมหาสุทัศน์ สุขวัฒโนเจ้าวาดวัดบ้านกลางแห่งนี้ ขอขอเรียนเชิญเจริญพร อยากให้คุณโยมมาปฏิบัติ ต่อเนื่องไม่ขาดสาย ที่วัดบ้านกลางแห่งนี้ ถ้าคุณโยมคนใด สนใจสอบถาม เกี่ยวกับการปฏิบัติก็โทรมาได้ที่ หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า ห้า สี่ หนึ่ง เก้า สี่ สาม เก้า ได้ตลอดเวลา จึงขอประชาสัมพันธ์เจริญพร ท้ายที่สุดนี้ ที่อาตมาได้ยกบาลีมาณเบื้องต้นนั้นว่า วิริเยนะทุกขมะเชติ บุคคลจะล่วงความทุกข์ได้เพราะความเพียร เราเพียรกำหนด ดูกาย ของเราในปัจจุบัน ดูอารมณ์ ที่มากระทบ ในจิตใจในกายของเรา ให้สืบเนื่องต่อเนื่อง กำหนดรู้ เพียรกำหนดรู้ความทุกข์ที่เกิดขึ้น ให้เห็นตามความเป็นจริง นั้นท่านสาธุชนทั้งหลาย ในการปฏิบัติครั้งนี้ก็ขออำนวยอาตมาเองก็ขออำนวยอวยชัย ให้คุณโยมผู้มีความสนใจ ให้จงมีความสุข ความเจริญดำเนินกิจการ ร้านค้าทำมาค้าขาย ให้มีความเจริญรุ่งเรืองในการงานหน้าที่ และก็ขออ้างเอาคุณพระศรีรัตนตรัย คือคุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในสากลโลกนี้ จงมาอภิบาลคุ้มครองปกปักรักษา คณะศรัทธาสาธุชนให้อยู่ดีมีสุขพ้นจากความทุกข์ คือพระนิพพานอื่นเจริญพร